ถ้าเรามองในแง่ของ missing piece หรือสิ่งที่ยัง ยังขาดอยู่ นะคะที่จะทำให้เราไปได้เร็วขึ้น ไปได้ไกลขึ้นนะคะแล้วไปได้อย่างมีพลังและ impact เนี่ยมากขึ้นนะคะทาง พี่ๆแต่ละท่านมองว่าประเทศไทยนะคะในบทบาทที่ที่เห็นอยู่นะคะที่มันยังขาดอยู่เนี่ยคือควรจะทำอะไรนะวันนี้นะคะถ้าเราสามารถที่เป็น voice เป็นกระบอกเสียงในการที่จะ ทำให้เกิดการ take action ของทุกๆท่านที่มานั่งฟังกันวันนี้เนี่ยก็จะเป็นประโยชน์มากๆค่ะขอเริ่มต้นที่ทางพี่หมูก่อนเลยนะคะค่ะ
ครับก็ต่อยอดเลยนะครับ คือจริงๆที่ที่ฟังมาเนี่ยจะเห็นว่ามันเอาเข้าจริงแล้วประเทศไทยเองเนี่ย ตอนนี้เริ่มจากการตั้งเป้า แต่ความจริงๆที่ทำให้มันเกิดการขับเคลื่อนเนี่ยมันต้องมีกฎหมาย นะครับซึ่งซึ่ง ซึ่งวันนี้ แรงกดดันให้เรามีกฎหมายที่ มีบท ลงโทษผู้ที่ปล่อย เรียกว่าทำให้มีต้นทุนว่างั้นเถอะแล้วก็ให้ความดีกับ ผู้ที่มาเปลี่ยนแปลงแล้วทำโปรเจกต์ดีๆเนี่ย มันมันยังไม่มีที่ผ่านมานี้ยังไม่มีเรามีกฎหมายสิ่งแวดล้อมนะครับเรื่องใครปล่อยมลพิษใครอะไรต่อมีแล้วต้องทำอะไรมีเรามีกฎหมายเรื่องความปลอดภัยแล้ว วันนี้นะครับก็ที่ถามว่าเมื่อไหร่เนี่ยจริงๆจะเรียนให้ทราบเลยว่าตอนนี้เรากำลังอยู่ระหว่าง ทางทางภาครัฐนะครับอยู่ระหว่างการเสนอร่างกฎหมายใหม่นะครับที่เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเรียกว่าพรบการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนะครับสอดรับกับกรมใหม่ของเราคือกรมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและสิ่งแวดล้อมซึ่งจะมาบริหารสัญญาตัวกฎหมายนี้นะครับทำงานร่วมกับองค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจกซึ่งเราเป็นผู้ทำเรื่องของ Account การประเมิน ซึ่ง ซึ่งวันนี้นะครับ ทั่วโลกเนี่ยโดยเฉพาะ อี ยู ยู เค หรืออเมริกาเนี่ยนะครับมีการใช้กฎหมายที่ทำให้ผู้ปล่อยจะต้องรับผิดชอบและมีค่าใช้จ่ายไปแล้ว นานแล้วด้วยนะครับแล้วก็มี incentive ให้กับผู้ที่ทำโครงการดีๆ ระบบที่เรียกว่า taxonomy อย่างที่ พูดกันเมื่อกี้เนี่ยนะครับตามจริงเขาทำกันแล้วที่ยุโรปแล้วก็เริ่มให้สินเชื่อที่มีความแตกต่างและประเมินความเสี่ยงที่ให้ความแตกต่างในระดับ taxonomy อันนี้แล้วนะครับแต่ว่าการกดดันที่เข้ามาจริงๆในประเทศเราเนี่ยมาในภาคสมัครใจในเชิงของ อี เอส จี ของผู้ที่ลงทุนเท่านั้นเองที่ผ่านมา สิ่งที่มันกำลังเข้ามาอีกก็คือตุลานี้ก็เรื่องก่อนผู้ส่งออกในห้าอุตสาหกรรมนะครับอุตสาหกรรมปูนซีเมนต์ที่ถ้าส่งออกแต่เผอิญโชคดีเราไม่ได้ส่งออกเรามีอุตสาหกรรมอลูมิเนียมมีอุตสาหกรรมเหล็กนะครับเหล็กและอุปกรณ์เกี่ยวกับเหล็กเรื่องของปุ๋ยนะครับเรื่องของพลังงานถ้าเราทำเราเริ่มถูกกดดันเหมือนกับว่าถ้าประเทศเราไม่ตั้งกฎหมายแบบนี้แบบเขาที่มี ผู้ผู้ประกอบการทั้งหลายต้องจ่ายเนี่ยเขาจะเขาเขาก็ไม่ยินดีที่จะซื้อสินค้าจากเราแล้ว
ให้เรา ค่ะ
เราจำเป็นจะต้องทำแบบเขาคือต้องมีกฎหมายและจะต้องมีการชำระค่าการปล่อยในประเทศของคุณ
อืม ค่ะ ค่ะ
ถ้าคุณไม่ไม่ได้ชำระในประเทศคุณไม่มีกฎหมายเนี่ยคุณจะต้องมาจ่ายชดเชยให้เรา
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นสิ่งนี้มันจะแพร่ไปทั่วโลกทำให้เราเนี่ยไม่สามารถที่จะไม่มีกฎหมายได้
ค่ะ ค่ะ
นั้นอันนี้คือแรงกดดันเร็ว
ค่ะ
แล้วก็คิดว่าเราก็รีบนำเสนอนะฮะอันนี้
ค่ะ
ขณะนี้กฎหมายนี้ร่างอยู่แล้วกฎหมายในนี้จะมีทั้ง
สามปีห้าปี <chuckles>
strict นะครับ แล้วก็คือสามารถจะออกข้อกำหนดเหมือนกับพรบสิ่งแวดล้อมเลยนะครับ
ค่ะ
ในไม่ว่าจะเป็น mandatory ในรูปแบบต่างๆ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นภาษีในเรื่องอัตราการปล่อยที่ถูกควบคุมในแต่ละอุตสาหกรรม หรือจะเป็นพื้นที่ก็แล้วแต่ทำได้หมดนะครับ incentive ที่ให้กับภาคเอกชน ต่างๆ กองทุนที่จะตั้งขึ้นมานะครับ ระบบของคาร์บอนเครดิตที่มีการถ่ายโอน ความสำเร็จของการลดก๊าซเรือนกระจกในในรูปแบบของโครงการ และบางกลุ่มก็อยู่ในผู้ในรูปแบบของถูกบังคับนะครับ พวกนี้ก็จะเตรียมออกมานะครับ ก็ก็คิดว่า มีฮะมีแน่นอน แล้วเสร็จแล้วใน step ต่อมาเนี่ย จากการส่งออกถ้าเราไม่มีเราก็ไม่สามารถจะเอาการดำเนินการประเทศเราไปไปชดเชยได้นั้นอันนี้เป็นแรงกดดันที่ต้องทำแน่ๆนะอันที่สองเนี่ยภาคการบินนะครับก็จะกำลังจะมาก็คือภาคการบินจะถูกจะกดดันแรงมากเหมือนกัน ก็คือว่าเราจะต้องมีการประเมิน footprint ของการเดินทางภาค อากาศยานทั้งหมด รวมถึงโลจิสติกต่างๆด้วยนะครับ แล้วก็ในที่สุดเนี่ยก็จะมีการบังคับให้มีการชดเชย หรือพยายามจะใช้ เรียกว่าเชื้อเพลิงแบบใหม่ ถ้าทำไม่ได้คุณต้องไปเอาเครดิตมาชดเชย มันจึงเกิดการกระบวนการประเมินเครดิตที่หลายภาคส่วนเนี่ยสามารถเอาเครดิตในประเทศต่างๆเนี่ย ไปไปใช้ในการชดเชยภาคการบิน ซึ่งต่อไปก็จะเป็นภาคการเดินเรือ ภาคการเดินเรือคือ ไอ เอ็ม โอ ก็จะออกกฎเกณฑ์คล้ายๆกันในเรื่อง logistic work ทั้งหมดในการส่งออกที่ท่าเรือ จะต้องมีการประเมิน footprint ของระบบท่าเรือตั้งแต่ โรงงานไปสู่ท่าเรือว่ามี footprint เท่าไหร่ แล้วคุณจะมีการลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไหม อันที่สอง voyage ในการเดินทางของเรือก็จะเข้ามา สามอุตสาหกรรมนี้ใหญ่มาก กระทบแรงมากส่งออกนะครับ แล้วก็เดินทางโดยเครื่องบิน แล้วก็เรือ ทุกคนต้องทำ footprint เพราะฉะนั้น มันมันโดนโดนกระทบต่อเราในเชิงโลจิสติกนั้น เราจำเป็นต้องมีกฎหมาย แล้วก็เราต้องมี infrastructure นะครับที่จะต้องทำให้ทุกภาคส่วนเนี่ย ได้รับการสนับสนุน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงิน
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องผู้ลงทุนที่มาลงใน อี อี ซี เนี่ยเขาจะมาเขาจะถามเรื่อง infrastructure เรา เช่นคุณมีคาร์บอนเครดิต available สำหรับการ offset หรือเปล่า
อืม
คุณมีพลังงานสะอาดที่เป็น renewable ร้อยเปอร์เซ็นต์ในการ supply ไหม ถ้าไม่มีเนี่ยคุณมี renewable certificate มา offset
ค่ะ
มา offset ไฟฟ้าจาก ไฟฟ้าจากสายส่งหรือเปล่า ไฟฟ้าจากสายส่งเรายังปล่อยแก๊สเรือนกระจกอยู่นะหนึ่งหนึ่งหน่วยของไฟฟ้าที่ซื้อจากสายส่งเนี่ยมันปล่อยแก๊สเรือนกระจกเกือบเกือบครึ่งกิโล
ค่ะ ค่ะ
ถ้าคุณจะ offset ได้คุณต้องไปซื้อ certificate มา เพราะฉะนั้นเขาจะถามถึง certificate ของไฟฟ้าสะอาดหรือ
ค่ะ
green tariff คุณมีไหม
ค่ะ
ถ้าพวกนี้ไม่มีเขาก็ไม่มาลงทุน
ค่ะ
ไม่ไม่ลงทุนคุณก็ไม่มีเม็ดเงินในการ invest ที่เป็นเป็น real money ที่มาใน
อืม
อี อี ซี หรือในนิคมของเราเลย เพราะเขาเขาถามหาเรื่องพวกนี้ใช่ไหมจะเห็นว่ามันเป็น
อือฮึ
license to operate ไปแล้ว
อือฮึ
นะมันเป็น license to operate เพราะว่าคุณไม่มีตัวนี้เขาก็ไม่มามาลง เขาจะไปลงในมาเลไปมาเลเซียอินโดนีเซีย
ค่ะ ค่ะ
จะเห็นว่ามาเลเซีย อินโดนีเซียเนี่ยเขา ranking ออกมาเนี่ยความเป็นสีเขียวเขาสูงกว่าเรานะเพราะฉะนั้นเขาก็จะไปสู่จุดนั้นนะเพราะฉะนั้นแปลว่าเราเป็น
อืม ค่ะ
a must เหมือนกันที่จะสร้าง eco ตัวนี้มีกฎหมายมีระบบมีการประเมิน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีระบบทวนสอบด้วยเพราะเพราะทั้งหมดเนี่ยเวลาพูดถึงว่าคุณปล่อยน้อยปล่อยน้อยเนี่ยมันไม่พ้นการวัดหมดเลย
ค่ะ ค่ะ
ที จี โอ เนี่ยก็ทำไม่ไหว
ค่ะ
วันนี้เราจะต้องเปลี่ยนระบบงานของเราเหมือนกัน เพื่อสร้างแพลตฟอร์ม
ค่ะ ค่ะค่ะ
ให้หลาย ๆส่วนมาช่วยกัน และเป็นมาตรฐานเดียวเดียวกันอย่างไรได้อย่างไร
ค่ะ
แล้วก็ทำไงให้มันถูกลงนั้นในฝั่งของผู้ปล่อย
อืม
ซึ่งเกี่ยวข้องกับ banking เกี่ยวกับเรื่องของ อี เอส จี ของการลงทุนในตลาดหลักทรัพย์นะ One Report เรื่องการรายงานพวกนี้จำเป็นจะต้องมีผู้ตรวจสอบมีกระบวนการมีแพลตฟอร์มหมดเลยนะมันมันมันจะเข้าไปสู่ supply chain ของการปล่อย เรียกว่า scope สาม คือ scope สามเนี่ยคนซื้อจากใครเนี่ยจะต้องประเมิน footprint ที่เป็น Product หมดเลย เพราะฉะนั้นแน่ ๆ เลยทุกโรงงานไม่ว่าจะเป็น เอส เอ็ม อี หรือ โอ อี เอ็ม ทั้งหลายก็ต้องมีการประเมิน footprint Product เพราะคนซื้อมาเขาจะที่ซื้อมาปล่อยแก๊สเรือนกระจกเท่าไหร่ ซึ่งเป็น scope สาม เพราะฉะนั้น scope สาม จะเกี่ยวข้องไปหมดโลจิสติกก็จะเกี่ยวข้องกับทุกคนไปหมด นั่นจะเห็นว่าเรื่องนี้ถ้าเราไม่ปรับตัวเนี่ยมันจะกลายเป็น license to operate ครับ มันไม่ใช่เป็นเรื่องสนุกสนานแล้วมาแล้วแล้วเราจะไม่รับการสนับสนุนเลย เพราะฉะนั้นวันนี้ในในประเทศเราเนี่ยก็ก็กำลังหนึ่งเรื่องกฎหมายที่เป็น trigger นะครับ ถ้ามีตัวนี้ปั๊บมันจะเท่าเทียม เพราะเราสามารถใส่ต้นทุนเข้าไป แล้วก็แบงก์ก็สามารถประเมินความเสี่ยงจากสิ่งนี้ แล้วก็ justify ต่างๆ ได้นะครับ ขณะเดียวกัน infrastructure ที่เราจะต้องทำทั้งการประเมินที่เร็วแล้วก็ถูกกับกับเรื่องของ carbon credit certification ที่มาใช้ในการเป็นตัว swing offset เนี่ยก็จะแล้วรวมถึงตลาดคาร์บอนเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ต้องทำขึ้นมานะครับ ก็โดยรวมเนี่ยถ้าตัวนี้ไม่มีนะมันก็เป็นปัจจัยหนึ่งเหมือนกันที่ไปไม่ไม่ไปไม่เป็นเหมือนกันไอ้ที่ตั้งเป้าก็ได้แต่เป็นแบบนั้นเพราะฉะนั้นต้องมี
ค่ะ <chuckles> ค่ะพี่หมอ
stick กับแครอทนะครับ อันนี้เพราะฉะนั้นจุดที่เป็น
ค่ะ
gap คือเราต้องมาช่วยตรงนี้กัน แล้วถ้าการนิคมเนี่ยจะเป็นส่วนร่วมอันหนึ่งที่จะทำให้infra
ค่ะ
ตัวนี้เกิดขึ้นเนี่ยทางเราก็มาร่วมมือกันได้ครับ
ค่ะขอบคุณมากๆค่ะเดี๋ยวจะจะเอ่ออ๋อ <chuckles> คิดว่ามีมีอะไรที่ทางอาจารย์จิรัตน์จะพูดเลยเพราะฉะนั้นสำคัญค่ะคือ policy และกฎหมายที่ต้องมาต้องมานะคะแล้วกำลังจะมาในไม่ช้านี้นะคะแล้วก็ระบบในการจัดการเนาะค่ะทางพี่กิมค่ะทางท่านผู้ช่วยค่ะ
ค่ะในส่วนของของกนอนะคะตอนนี้เรามองว่าทั้งเรื่องของระบบและกฎหมายมันเป็นส่วนที่สำคัญนะคะ
สิ่งที่ยังต้องค่ะ อืม
ซึ่งเราจะต้องมีการดำเนินการโดยที่พรบ Climate change เนี่ย เหมือนกับว่าเขาไม่ได้ใช้ข้อมูลโดยการเก็บโดยตรง เขาเก็บกับคนที่เป็น ผู้มีอำนาจหน่วยงานที่เกี่ยวข้องถูกไหมคะ อันนี้อันนี้เท่าที่คุยมา เพราะฉะนั้นเนี่ยบริบทที่กนอดำเนินการเนี่ยก็คือเรื่องของกฎหมายเช่นกัน
ค่ะ
รวมไปถึงเรื่องของ
อืม อืม
emission trading scheme
อืม
นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าเราอยู่ในพื้นที่เราเราสามารถทำภาพนี้ได้ มันก็จะเป็นตัวสิทธิประโยชน์ให้ผู้ประกอบการเนี่ยมาดำเนินการรายงาน แล้วก็จะมีการแลกเปลี่ยนหรือซื้อขายในเรื่องของคาร์บอนในพื้นที่ได้ก่อน
อือฮึ
เหมือนเรารู้ว่าเพื่อนเราปล่อยเท่าไหร่ใช้เท่าไหร่
อือฮึ
แล้วตัวเนี้ยจะดำเนินการยังไงที่สามารถจะดำเนินการได้ อันนี้ก็อาจจะต้องเป็นการความร่วมมือกับที่ที่บอกกับ ที จี โอ นะคะ เพราะว่าเป้าหมายในการดำเนินการเนี่ยเราจะต้องลดความเสี่ยงเรื่องของ climate change ให้เรารอดไปด้วยกันนะคะ อันนี้ก็เป็น นโยบายที่ทางท่านประธานบอร์ดคณะกรรมการกนอนะคะ แล้วก็ทางท่านผู้ว่ามอบหมายให้ดำเนินการนะคะ ในส่วนนิคมต่างๆเนี่ยค่ะเรามีผอ.นิคมตามที่แต่ละพื้นที่ ซึ่งผอ.นิคมแต่ละพื้นที่เนี่ยก็ได้รับนโยบายนี้ไป แล้วก็ต่อไปก็จะขับเคลื่อนร่วมกันนะคะ ทั้งสำนักงานใหญ่ทั้งสำนักงานนิคม แล้วก็หน่วยงานภายนอกร่วมกันค่ะ อันนี้ก็เป็นเป็นภาพที่ได้รับ คิดว่าสิทธิประโยชน์สำคัญนะคะที่ที่ผู้ประกอบการจะได้รับเนี่ยก็คือเรื่องของทางเรื่องของการเงินเรื่องของ License to Operate ที่การนิคมต้องเป็นคนออก License ด้วยเหมือนกันค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะท่านผู้ช่วยนะคะพูดเน้นย้ำในเรื่องของการทำงานร่วมกันนะคะ symbiosis เนาะหรือการเกื้อกูลกันให้ระบบนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นไม่ใช่ว่าฟาดหัวแล้วก็แล้วก็หาต้องสร้าง ecosystem ค่ะทางอาจารย์คะมองว่าเราต้องมีอะไรแล้วอะไรที่ ขาดจริงๆสำหรับประเทศไทยค่ะ
ครับจริงๆถ้า ถ้าตะกี้เนี่ยเรากำลังพูดถึงแรงจูงใจนะไม่ว่าจะเป็นต้นทุนเป็นแครอทเป็นสเต็กถ้ามันเหมาะสมเนี่ย อันนี้ ธุรกิจเขาก็จะเดินไป ตาม ความเสี่ยง ที่มันมีอยู่จริงนะครับแล้วก็ธนาคารก็ประเมินความเสี่ยงทั้งหลายแหล่ได้อย่าง เหมาะสมนะครับ เรื่องพวกนี้นี่ส่วนมากเป็นเรื่องของการลดนะเรื่องของเรื่องของ mitigation นะครับซึ่งภาคเอกชนเนี่ยก็คง คงเดินเดินหน้าไปได้และธนาคารก็คงเป็นผู้สนับสนุน หลักนะครับแต่ทีนี้เรื่อง climate change มันมีอีกขาหนึ่ง ขาขา adaptation ขาการปรับตัวนะครับ ตรงนี้เนี่ย อาจจะต้องพึ่งภาครัฐ หลายๆโครงการที่เป็น adaptation มันไม่รู้ว่าจะได้รายได้จากไหนนะครับคือ
ฮ่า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 
คือ
อันที่ไม่มี
อ่า
ไม่มีตลาด
อ่ามันมัน มัน
อ่า
โอเคมีประโยชน์ก็จริงอ่าต้องทำก็จริงนะครับ
อ่า
อ่าถึงเวลาอ่าจะเอาเงินมาคืน ไม่รู้ว่า
ใครจะ
รายได้มาจากไหนนะครับเพราะฉะนั้นหลายๆอย่างที่เป็น adaptation อันนี้ต้อง ต้องเป็นเงินจากภาครัฐนะ นะครับซึ่งซึ่งณตอนนี้เนี่ยผมผมเข้าใจว่า ระบบงบประมาณของประเทศไทยเนี่ยยังไม่ได้
อืม
สอดรับกับการที่จะ ระดมทุนมุ่งไปสู่กิจกรรมที่
ค่ะ
เอื้อที่ช่วยในการปรับตัวกับ climate change
ค่ะ
ยกตัวอย่างง่ายๆนะคือตอนนี้มันกระจัดกระจาย และคนทำเนี่ยก็ไม่เคย ไม่เคยบอกว่าโครงการนี้มันเป็นโครงการปรับตัวมันจะอยู่ใน อื่นๆนะเช่นเช่นสร้างฝายสร้างนู่นสร้างนี่สร้างนั่นเพราะฉะนั้นในในในอนาคตเนี่ยถ้าเกิดเราอยากรู้ว่าเราต้องการ ต้องการเงินเท่าไหร่ในการที่จะทำเรื่อง adaptation เนี่ยไอ้ระบบงบประมาณนี้ต้องต้องเอื้อด้วย
ตัวตัวนี้ผมคอมเมนต์นิดหนึ่งคือคือในพรบใหม่เนี่ย เราจะไม่ได้พูดถึง mitigation อย่างเดียว เพราะนั้นเพราะนั้นมันเหมือนกลไกของโลกนะครับขณะนี้คือว่าประเทศที่ร่ำรวยเนี่ยแล้วปล่อยแก๊สเรือนกระจกเยอะเนี่ย เราถูกเรียกร้องให้เอาเงินมากองที่เรียกว่า climate action เขาเรียกว่า climate action อันนี้คือ mitigation นะ เรียกว่า fund ของแต่ละปีเนี่ยให้ได้หนึ่งแสนล้านเหรียญ แล้วขณะเดียวกันปีที่แล้วเนี่ยก็เกิดสิ่งที่เรียกว่า adaptation fund ขึ้นมา adaptation fund เนี่ยคือผู้ที่ผลได้รับผลกระทบแล้วมันไม่มีเงินจากไหนมาช่วยเลย ซึ่งเวลา justify คือ justify loss แต่ว่ามันต้องเกิดจาก donation ของ ประเทศใหญ่ๆซึ่งซึ่งจริงๆเป็นผู้สร้างเหตุแห่งทุกข์อันนั้นน่ะก็ก็ต้องตั้งตั้งตั้งกองทุนขึ้นมาซึ่งคราวนี้ในในมุมของเราเนี่ยประเทศไทยวันนี้ที่ตั้งงบมากันอยู่เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นภัยแล้งเอลนีโนเอลนีโนของเราเนี่ยนะ วันนี้ที่ตั้งงบประมาณเนี่ยหลายส่วนนะครับเพื่อจะแก้ปัญหา สิ่งที่มันเกิดผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศไม่ว่าจะเป็นกรมชล ไม่ว่าจะเป็นกระทรวงเกษตรนะไม่ว่าจะเป็นทางหลายกรมอ่ะง่ายๆไอ้ที่ตั้งเป้าที่ตั้งเป้างบแล้วมีงบฉุกเฉินเป็นงบกลางเนี่ย
ทั้งหมด ค่ะ
อันนี้เราทำเพื่อเป็น adaptation อย่างเดียวเลยแต่ขณะที่งบสำหรับ
ค่ะ
mitigation ไม่ค่อยมีอ่ะ นะในประเทศไทยมันเป็นอย่างนั้นแต่เรากำลังบอกว่าวันนี้มันอาจจะต้องในพรบเนี่ยบางส่วนอาจจะต้องมีการลงขันจากผู้ที่ปล่อยแก๊สเรือนกระจก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เอามาตั้งเป็นกองทุนที่เรียกว่า adaptation ด้วย
สำหรับส่วนกลางด้วยอืม
เหมือนกับกองทุนสิ่งแวดล้อม
อืม
ที่วันนี้เขาจะมีการหักเอาไว้พวกไอ้รอบๆข้างแล้วก็เป็นกองทุนสิ่งแวดล้อมเพื่อไปสร้างชุมชนแถวนั้นน่ะ
ค่ะ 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 ค่ะ
ซึ่งอันนี้จะเป็นคอนเซปต์เดียวกันแต่วันนี้เราใช้งบประมาณแผ่นดินอย่างเดียวเลยในการที่จะ solve problem ไม่ว่าจะน้ำท่วมน้ำท่วมนี่มาจากอะไรมันมาจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศอยู่ดี
ยังไม่มี อืม ค่ะ ๆใช่ ๆเข้าใจประเด็นค่ะ
เราก็ต้องทำเยอะแยะเลยกับการน้ำท่วมถูกไหม
ค่ะค่ะ
แล้วภัยแล้งเราก็เหมือนกันนั้นภัยแล้งน้ำท่วมเนี่ยแน่นอนชัดเจนว่างบประมาณที่เราใส่ไปเนี่ยเป็นภาครัฐแต่ต่อไปไม่ใช่งบส่วนนี้จะมาส่วนหนึ่งจะมาจากผู้ที่ปล่อยนั่นแหละ
ค่ะ
แล้วมาเป็นกองทุนที่เรียกว่า
ค่ะ
adaptation ขณะเดียวกันผู้ที่ปล่อยก็จะมีกองทุนที่เป็น climate action เพื่อ subsidize project ด้วยนะขอขออนุญาตแทรกแซงหน่อยก็มีฮะมีมี
ค่ะ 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 <chuckles> ใช่ไหมคะ <laughs> ท่านท่านอาจารย์มีอะไรเสริมอีกหน่อยนึงไหมคะ
ครับครับ อ่านิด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 เดียวครับคือคือในความหมายผมก็คือซึ่งซึ่งจริงผมผมอาจจะอธิบายไม่ชัดนะ
ค่ะ
คือคำถามก็คือถ้าวันนี้เนี่ยเราไปถาม รัฐบาลไทยนะครับว่าเขาใช้เงิน งบประมาณเนี่ยที่เกี่ยวกับเรื่อง adaptation ไปแล้วเท่าไหร่นะครับ ผมผมเดาว่าเขาอาจจะจะยากที่จะตอบได้เพราะว่าระบบงบประมาณเนี่ยมันไม่ได้
อืม
มันไม่ได้เอื้อกับการที่จะ
ไม่ชัด
ทำเรื่องพวกนี้นะครับ คำถามต่อไปก็คือ ถ้าเรายังไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าเราใช้เงินไปเท่าไหร่นะครับ แล้วเราจะรู้ไหมว่า เราต้องการเงินอีกเท่าไหร่นะครับแล้วเราจะรู้ไหมว่า ตรงส่วนไหนบ้างที่ยังขาดไปนะครับมันดูจากงบประมาณไม่ได้มันต้องไปไล่แกะรายอันซึ่งไอเทมก็ไม่ชัดเจนนะครับ ตรงนี้คือคือความท้าทายนะครับ
ค่ะซึ่งก็ค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะท่านอาจารย์แล้วก็ทุกท่านนะคะก็เรียนว่าเวลาน้อยมากๆนะคะจริงๆแล้วยังอยากจะหารือกันต่อแต่ว่าเราเราพูดกันภาพใหญ่ภาพกว้างนะคะแต่ก็เชื่อว่ามันก็จะมีทางออกนะคะหลังจากที่เกิดความร่วมมือกันเกิดกฎหมายเกิดกรมที่จะบูรณาการความร่วมมือกันนะคะ สำคัญ key takeaways เลยก็คิดว่า เรื่องนี้เป็นเรื่องนโยบายที่จะต้องมาและจริงจังนะคะโอคิดว่าสิ่งที่จะต้องเกิดขึ้นหนึ่งคือนโยบายไม่ว่าจะเป็นองค์กรใดๆภาคใหญ่สุดภาคองค์กรหรือแม้กระทั่งบริษัทนโยบายต้องมาถูกไหมคือกฎหมายในบริษัทในองค์กรนะคะสองคือกระบวนการหรือวิธีใหม่ๆเมื่อกี้เราพูดถึงในประเด็นว่าถ้าเราทำแบบเดิมเนี่ยมันมันไม่มีทางออกเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องหาวิธีใหม่ๆและ innovation องค์ความรู้นะคะซึ่งเราก็ยังขาดอยู่ในการที่จะมาจัดกระบวนการแต่คนอื่นทำละยุโรปทำละใครทำบ้างเงี้ยค่ะการที่จะต้องมีองค์ความรู้แล้วก็กระบวนการ innovation ที่จะเข้ามานะคะค่ะสามน่าจะเป็นข้อที่สำคัญที่สุดทุกท่านพูดถึง partnership symbiosis ที่จะทำเรื่องนี้ไปด้วยกันเราจะไปตีหัวเขาอย่างเดียวไม่ได้นะคะเอา stick ไปอย่างเดียวไม่ได้ว่ายังไงก็ต้องไปด้วยกันเขาทำไม่ได้เราก็ต้องช่วยกันจนจนกระทั่งเขาไปได้เรื่องดีถึงจะสำเร็จแล้วก็เป็นเรื่องที่ทุกคนสามารถ take action ได้นะวันนี้